สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ แนนวันญาพรหมอลำใจเกินร้อยค่ะ ตอนนี้แนนวันญาพรอยู่ที่วัดภูค่าว วัดภูค่าว อำเภอสหัสขันธ์นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ อะไร ภายในบริเวณวัดก็จะร่มรื่นนะคะ แล้วก็มีนกยูง แต่ว่าเราสิเว้าเสียงดังหลายบ่ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่น อ่า ให้ ให้เราสงบ <laughs> พี่น้องมาก็ต้องแต่งกาย อ่า สุภาพแล้วก็มิดชิดด้วยนะคะ
ตัวมาถึงภาพที่สาม
มื้อนี้ใส่เสื้อแขนกุดมาก็เลยต้องใส่เสื้อแขนยาวทับ
อืม
บรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆบริเวณวัดนะคะ มาชมนกยูงที่วัดภูค่าวนะคะ เมืองนกไกลๆ สวยงามอีหลีนะคะ บรรยากาศภายในวัดก็คือร่มรื่น ร่มรื่นแล้วก็
ผมเดี๋ยว
ว้า
โอ้โหอย่างงามเลย
หุบแล้ว ยังงามเลยนะคะ
สวยมาก
อันนี้เป็นภายในบริเวณวัดภูค่าว อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง จะมีวัตถุโบราณ วัตถุมงคลเป็นพระพุทธรูปตั้งแต่สมัยทารา สมัยใดก่อปาม
สมัยทวารวดี
สมัยทารา
ทวารวดี
ทวา โอ้ สมัยทวา ทวา สมัยทารา
ทวารวดี
ทาราวะ โอ้ย กระซังมันดอกค่ะ นั่นแหละค่ะ สมัยตะกี้นั่นแหละค่ะ ถึงแล้วนะคะ พุทธสถานภูค่าว บรรยากาศร่มรื่น นี่ เพิ่นว่าตั้งแต่สมัยยุคขอมนะคะ อันนี้เป็นพญานาค ศิลปะ สมัยขอมนะคะพี่น้อง วิหารสังฆนิมิต เป็นไม้ ฟาดเป็นไม้ ไม้กับหินอ่อนหรือเปล่า งดงามนะคะ พระพุทธไสยาสน์ภูค่าว นี่ถอดรองเท้านะคะ กรุณาถอดรองเท้า พาชมบรรยากาศภูค่าวพี่น้อง ไปนำกันมื้อนี้ เที่สำคัญนะคะ บริเวณวัดคือห้ามสูบบุหรี่นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศป่าธรรมชาติรอบๆบริเวณวัดนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องลงมาข้างล่าง ข้างล่าง บรรยากาศเงียบสงบแล้วก็ร่มเย็นมาก เราพาลงมาข้างล่างมาไหว้พระนอนนะคะ
อันนี้จะเป็น ตัวนี้ไอ้องค์นี้นะครับ องค์นี้จะเป็นพระนอนตะแคงซ้ายครับ คือว่า
พระนอนตะแคงซ้าย
แม่นครับ ก็มีประวัติคร่าวๆอยู่เทิงเนาะ คือว่าจะไปสร้างสมัยขอมเพิ่นสิไปสร้างองค์พระธาตุพนมแต่ว่าได้ยินข่าวว่าทางพู้นน่ะสร้างเสร็จแล้ว
ค่ะ สร้างเสร็จแล้ว
แม่นครับ ก็เลยเฮ็ด ก็เลยเพิ่นก็เลยประดิษฐานเป็นแกะสลักเป็นหินเป็นรูปพระนอนตะแคงซ้าย
อืม
แต่ว่าหันหัวไปทางจังหวัดนครพนมนะครับ
นะคะ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงว่ามาอยู่เด้อแต่ว่าไปบ่ทันฮอดจั่งซี้นะ
อืม อันนี้เป็นประวัติความเป็นมาของพระนอนนะคะ
แม่นครับผม
เดี๋ยวเรามา มาไหว้พระของเขาดี
แล้ว
พี่น้องมาเบิ่งตรงนี้นะคะ
ว่ามันเป็นคือจั่งว่าเป็นเพิ่นเพิ่นฝันว่ามีคนมาบอกว่าเป็นถ้ำพญานาค
โอ้โฮ
อืมเ
ไปซอดฮอดแม่น้ำ
อืม
พิ่นนิมิตได้ว่าหม้องนี้เป็นถ้ำพญานาคนะคะ
โขง
เป็นความเชื่อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
นะคะ เป็นเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นความเชื่อนะคะ ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ต้องลบหลู่
แต่กี้บ่มีพญานาคเดะสังเกตเบิ่งว่ามีพญานาคมาตั้ง
นะคะ
อืม
เดี๋ยวเรามาไหว้พระก่อนนะคะ
อือกับเศียรพระอันนี้
อืม
ไหว้พระก่อน ค่อยขึ้นไปข้างเทิง
ไปก่อนเลย
นี่เด้ประมาณอันน้อยน้อยนี่
อืม
สาธุ อืม ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณวัดภูค่าวนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งรอยพระพุทธบาทภูค่าว
ปกตินี่ถ้าหน้าฝนนี่สิมีกระรอก
ป๊าด นี่
อืม
ลงรถ
ผมจอดรถเจ้า
รถ
ต้องรถเจ้าอาวาส
อาวาสก่อน
อ๋อ
ปกติถ้าหน้าฝนนี่กระรอกสิหลายขนาดเลย
อ้อ ตอนนี้ก็ฮอกไปไสเบิด
คือตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งเนาะครับเนาะ มันสิเข้าหน้าแล้งแล้วนะ
อือ นะคะ ตอนนี้ก็แดดอ่อนแล้ว
ขึ้นไปได้บ่
สาธุ อ่า อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ รอยพระพุทธบาทภูค่าว
ห้อยหนึ่งห้อยหนึ่งอยู่ภูสิงห์ห้อยหนึ่งอยู่ภูขาว
ค่ะพี่น้องระวัง อ่า ห้อยหนึ่งอยู่ที่ภูสิงห์นะคะ
ผู้ปอก็มีเด้
อืมเพิ่นเก่า
อันนี้ภูเขา
เพิ่นเก่ามาเก้าหนึ่งเก้าอยู่นี่เก้าหนึ่ง
แต่ห้อยที่ชัดที่แบบเหมือนอีหลีเลย
อืม อืม
ถึงผู้พัน
อืม
โอ้
แต่
อยู่อยู่วัดเดินขี้ตมเล่น
ค่ะ
บ่อันห้อยนี่คนบ่ค่อยเข้าไปเด้
อันนี้เป็นบรรยากาศ
อืม
งั้นต้องย่างเข้าไปในป่าบุกเลิกจากนั้นพากูไป
อ๋อ
อืม
มันเป็นแม่น้ำน้อยๆเขาเจ้าว่าถ้าผู้ใดได้กินน้ำนี้แล้วชีวิตจะดีขึ้น
อืม
อืม
เพราะมันเป็นน้ำที่ไหลจากผ่านรอยพุทธบาทมา
นะคะ พาพี่น้อง เข้ามาภายในบริเวณวัดค่ะ อันนี้เป็นเจดีย์ที่เราขับรถผ่านเห็นตะงานแต่ไกลนะคะ
ผมว่ามาแล้วว่า
บรรยากาศร่มรื่น ตอนนี้เป็นเวลาช่วงแดดร่มลมตกแล้วนะคะ ก็คนก็สิบ่ค่อย บ่ค่อยมีบ่ค่อยหลาย เพราะว่าเพิ่นกลับเบิดแล้ว
สมว่า
ฮะ
สมว่า
พี่น้อง
บ้านจะเอื้อนยัง
บักสมมอ อันนี้ต้นบักสมมอ มีหมากบ่
กำลังเป็นหมาก หมากหลายขนาดนี้
โหน
สมว่า
บักสมมอพี่น้อง โอ้ย อยากกินส้ม <laughs>
อันนี้พามาชมโบสถ์โบสถ์ไม้ครับ
อันนี้เป็นโบสถ์ไม้
แม่นไม้จากใต้เขื่อนลำปาวทั้งเบิดเลยที่นี่
ไต่เขื่อน
แม่น
คือตอนน้ำมันแห้งแล้วมันโผล่พ้นน้ำบ่คะ
เขาเจ้าอันนี้คือเขาเจ้ามุดไปเรื่อยเอา
มุดลงไปเรื่อย
เรื่อยแล้วเรือผูกใส่เรือขึ้นมา
โอ้
เรามาสร้างโบสถ์
แสดงว่าพื้นที่ อ่า เขื่อนลำปาวอั่น แต่กี้มันก็เป็นป่าไม้แม่นบ่คะ
แม่น
เป็นป่าไม้แล้วก็เป็นน้ำเนาะ อันนี้คือแกะสลักไม้เป็น
ไม้จากเขื่อนลำปาวแล้วก็จากฝั่งลาว
เป็นโบสถ์ไม้ ป๊าด พี่น้องมาชม ชมความงามของวัดโบสถ์ใหม่ เบิ่ง พาพี่น้องเขาชมด้านในนะคะ บรรยากาศเงียบสงบนะคะ สิมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มืดหน่อยนะคะ เป็นไม้แกะสลัก สวยงามนะคะ มีพระประธาน อยู่ภายในโบสถ์นะคะ
ข้างบนก็จะเป็นรูปแกะสลักเป็นภาพไม้แกะสลักข้างบนหลังคา
ข้างบน
แม่น
โอ้ เป็นภาพไม้แกะสลัก มืดจักหน่อยนะคะ สิมองบ่เห็น ป๊าด พระประธานองค์ใหญ่แล้วก็เสาต้นใหญ่พร้อมนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมบริเวณรอบๆ
ตัวนี้ข้างๆนี่ก็จะเป็นเป็นประติมากรรมแกะไอ้พระเวสสันดรนะ
อืม
เป็นพระเวสสันดรชาดก
อันนี้เป็นพระเวสสันดรชาดกนะคะ
นี่ตัวนี้เห็นว่าพราหมณ์พราหมณ์จูงนางมัทรี
สู้สุกถึงเอานางมัทรีไปแล้ว <laughs> หลายๆกัน พระเวสสันดรชาดกมีทั้งหมดสิบกันบ่
สิบสิบสิบกัน
อืม
สามสิบเจ็ดพระคาถามั้ง
อืม
นะแต่ว่ามันจะมีกันหนึ่งที่เอามาคือไอ้
อันนี้คือ
มาลัยวัวมาลัยแสนอันนี้คือเป็นต้นโพ
ต้นโพธิ์อธิษฐานณวัดพุทธนิมิตรภูค่าว
อาจจะเป็นภาพถ่ายสมัยตะกี้มั้ง
นะคะ เป็นภาพถ่ายสมัยแต่กี้ คือเสา เสา เสาแต่ละต้นนี่คือเป็นเสา เป็นไม้
ไม้จากใต้เขื่อนลำปาวแม่นครับ
ทั้งทั้งต้นเลยนะคะเป็นไม้จากใต้เขื่อนลำปาว เมืองประตูโบสถ์นี่คือแกะสลักจากไม้
นี่ผม
ประตูบานใหญ่ก็จากไม้
อันนี้แห้งไหลครับ
อันนี้
อันนี้
สาธุค่ะ
บ่รู้บ่รู้ว่าเป็นนำอิหยัง
อ่า
แต่ว่าเขาเจ้าว่าเป็นเป็นพญานาคจั่งซี้นะ
ค่ะ เป็นความเชื่อนะคะ
เป็นเป็นรอยแม่น
เป็นรอยพญานาคนะคะเป็นความเชื่อของพี่น้องชาวพุทธเรานะคะ
ครับผม ใช่ใช่ผมอันนี้อันนี้
อันนี้พาเยี่ยมชม อันนี้ไม้ใต้น้ำเขื่อนลำปาวนะคะ เพิ่นบอกไว้เลยเป็นต้นใหญ่บักคักพี่น้อง เป็นไม้ ไม้ทั้งต้นเลยนะคะ อันนี้แกะสลักประตู แกะสลักไม้ประตูโบสถ์นะคะ สวยงาม เดี๋ยวแนน วันญาพรพาพี่น้องย่างชมรอบๆบริเวณวัดค่ะ พี่น้องบรรยากาศร่มรื่นแล้วก็ธรรมชาติ ความเงียบสงบของวัด คือเฮ็ดให้เรามีจิตใจที่ผ่องใสแล้วก็สงบ พี่น้องอันนี้เป็นเจดีย์ โอ้ พาพี่น้องมาชมเจดีย์
ตัวนี้จะเป็นองค์องค์พระมหาเจดีย์ครับ
ค่ะ อันนี้
จะเป็นเป็นองค์พระมหาเจดีย์ของไอ้วัดภูเขาครับขึ้นเพิ่งสร้างขึ้นมาบ่โดนเองครับประมาณถึงสิบปีบ่ครับประมาณ
อ่าฮะ ค่ะ ประมาณ
สิบปีได้ครับประมาณนี้นะครับ
อ๋อเดี๋ยวพาพี่น้องเขาไปชมนะคะ นี่ อันนี้เป็นทางเข้าเจดีย์ อันนี้คือเจดีย์ วัดภูค่าวนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปชมภายในเจดีย์กันค่ะ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่เจดีย์วัดภูค่าวนะคะ พี่น้อง เจดีย์ใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่บนภูค่าวนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปชม อ่า บริเวณภายในเจดีย์นะคะ อันนี้เป็นพญานาคแกะสลักน่าจะเป็นหินทรายบ่พี่น้อง นี่ นะคะ สวยงาม ตามแบบฉบับศิลปะขอมแต่กี้นะคะ พี่น้องพาชม อ่า อันนี้เป็น ลายรูปแกะสลักนะคะ รอบๆองค์เจดีย์เนาะพี่น้อง สวยงามอีหลี นี่นะคะ เจดีย์องค์ใหญ่เลยค่ะ อันนี้จะเป็น เป็นหากไม้ หากไม้ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปชม ด้านในเจดีย์
อันนี้อันนี้เป็นรากรากไม้ใต้เขื่อนลำปาวทั้งหมดเลย
อืม รากไม้ที่เห็นนี่คือมาจากใต้เขื่อนลำปาว
มาจากใต้เขื่อนลำปาวทั้งหมดนะครับ
โอ้ นะไป เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปชมด้านใน เจดีย์กันค่ะ กรุณาถอดรองเท้านะคะ
ปวดแขนไหม
ว่าได้อยู่ ป๊าด
ไม่นี่
ข้างในเย็นอีหลี
ตรงไหนเขาจะเป็น พระบรมสารีริกธาตุครับ
อืม
จะมีของพระพุทธเจ้าของบนสุดเป็นยอด นี่อยู่อยู่ข้างในเห็นบ่
อืม
ข้างในจะเป็นท้องๆนี่ไหมนี่ไหม
อันนี้คืออะไร
อ่า เป็นพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดเลย
โอ้
ที่เป็นเห็นว่าเป็นเป็นแก้วเป็นโกเป็นโกตั้งไว้
อ่าฮะ
อ่า มีของพระเกจิของเมืองไทยแล้วก็พระพุทธเจ้าอยู่ข้างบนหัว
อันนี้พาชมข้างในเจดีย์นะคะ พี่น้อง บรรยากาศเงียบสงบแล้วก็ เย็นค่ะ ข้างในเย็น เย็นแบบ คนละอย่างกันเลยกับข้างนอก นี่ ข้างในจะมืดสักหน่อยนะคะ เพราะว่า เพิ่นบ่ได้เปิดไฟสว่างเนาะ อันนี้เป็นพระพุทธนิมิตเหล็กไหล เพิ่นว่าเตือนสติกรุณาอย่าจุดเทียนธูปวางดอกไม้ ไฟจะไหม้พื้นไม้และมันสกปรกนะคะ ซอยการรักษาความสะอาด แล้วก็ ปฏิบัติตามกฎ
ของท่านนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่เพิ่นสร้างเพิ่นสร้างใหม่
ของทางวัดเพิ่น โอ้ เดี๋ยวเราพามาชม ตรงนี้ใกล้ๆนะคะ พี่น้อง
ออกบ่ได้
ฮะ
ออกทางเก่า
ออกทางเก่า
เพิ่นกัน กันนกไง
เจดีย์เป็นรูปทรงหยังนี่
จักเหลี่ยมนะ
จักเหลี่ยมบุ
แปดเหลี่ยม
เสาต้นใหญ่แรง
น่าจะแปดเหลี่ยมก็อยู่ใน
สิบ่สามคนโอบพู้นบ่เสา
แปดทิศ
ใช่ไหม อ่ะ เนี่ย พาพี่น้องมาชม ข้างในเป็นอะไรนะ
เป็นพระบรมสารีริกธาตุครับ
เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะ
ของพระเกจิดังๆทั่วเมืองไทยแล้วก็
อ๋อ
ที่มีของพระพุทธเจ้าอยู่ข้างบนสุดครับ
ข้างบนสุดตรงไหน คือข้างบนไม่ให้ขึ้น
นี่เนี่ยข้างบนตรงร่มโพธิ์นี่ไง
ไหน
นี่แหมอยู่ข้างในนี่แหละ
อ๋อ ข้างบนสุดตรงนี้
อ่ามองปลายแหลมที่สุดนะ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องออกไปชมบรรยากาศข้างนอกรอบวัดอีกที่หนึ่งนะคะ
ก็จะมีแบบมองเพิ่นสั่งไหมฟังครับ
โอเค
มองตีนลมปองเนี่ย มีโปรตีนงัด
<laughs> ป๊าด แป้นไม้แผ่นบักใหญ่เลยพี่น้อง แป้นไม้ใหญ่มากเลยนะคะ ดูศิลปะ การแกะสลักไม้ ศิลปะขอมโบราณนะคะ สมัยทวารวดี เว้าได้แล้ว ทวารวดี
ทวารวดี
<laughs> วังหนึ่งอันพยายามเว้า เว้าบ่ได้จักเทื่อ อันนี้ก็จะเป็น ไม้จาก ใต้ น้ำเขื่อนลำปาวนะคะ เดี๋ยวพาเยี่ยมชมรอบๆ พี่น้องสังเกตพื้น สะออน สะออนเพิ่นผู้ สร้างผู้ทำนะคะ จั่งแม่นเฮ็ดได้งามหลาย <laughs> โอ้ โอ้ นี่ พอแล้วพี่น้อง เพิ่นมีบอกไว้อยู่
ข้างบนเท่าไหร่จักกิโลหกร้อยป่ะ
เมื่อปีจอ
ทองคำสิบกิโลสามสิบกิโลกรัม
วัน วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหา พศสองห้าสี่เก้า ส่วนยอดฉัตรเฮาทองคำหนัก
สามสิบ
สามสิบ กิโล
กิโลกรัม
บารมี สามสิบ ทัศพู้นเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง เพิ่นเขียนบรรยายบอกไว้ นี่นะคะ
นี่ตัวนี้สร้างไงเออ
หืม
ต้องไม่ คนน้อยคนเลยที่จะรู้
โอ้
อืม
ว่าข้างใต้เป็นห้องโถงเนี่ย
อืม
โอเค
เพิ่นว่าเจ้า
พาพี่น้องไปเบิ่งต่อ
เจ้าว่านี่เราเฮ็ดไว้ว่าถ้าเราตาย บ่ต้องบ่ต้องเอาเพิ่นเอาไปเก็บในโลงแก้วหรือว่าบ่ต้องเอาของให้มาเก็บ
อืม
หม้องสร้างใหม่นี่คืออิหยังค่ะ
ไว้ใต้นี้
มันเฮ็ดอิหยังหม้อง
มันเว้าตามคนลูกหลานเจ้าว่าก็
อืม
สมองเก็บเพิ่นเก็บแม่ไปฟังเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะเพิ่นเพิ่น
มองฟังเพิ่นเพิ่น มองเก็บ
อัฐิบ่
บ่ครับเอาร่างเลย เพิ่นจะบ่เก็บใส่โลงแก้วไว้ให้คนมาไปบูชาเพิ่นเพิ่นจะเอามาไว้ใต้นี้
อืม คือร่างเพิ่นบ่เปื่อยบ่เน่าจั่งซี้บ่
บ่ ผมว่าถ้าเพิ่นตายแหม
อ๋อ หมายถึงคันเพิ่นตาย
อืม
เพิ่นจะไม่เข้าโลงแก้ว
คันเพิ่นมรณภาพก็คือเพิ่นบ่ให้ลูกศิษย์ลูกหาเอาเพิ่นเข้าโลงแก้วหรืออิหยัง
อืม อืม
เพิ่นเฮ็ดไว้ท่ามื้อหนึ่งคันฮอดมื้อสุดท้ายแล้วจั่งซี้บ่
บ่อันนี้คนน้อยคนที่จะรู้ไหม
อ๋อ จริงๆแล้วก็เฮ็ดเป็นพุทธสถานคือกัน
แม่นครับ
แม่นครับ
แต่น้อยคนที่จะรู้
อ่า อันนี้พุทธสถานสร้างใหม่นะคะ นี่พี่น้อง
อันนี้ปาง ปางลีลา
ปางลีลา
ตรงแรกปางลีลา
แกะสลักจากอิหยังนี่ หินทรายบ่
หินทรายเนี่ยครับ
เป็นหินทรายส่วนมากสิเป็นหินทรายเนาะอยู่วัดเนาะ
นี่นี่นำเข้าจากประเทศลาวทั้งเบิด
ป๊าด
เห็นเลย
อืม แสงแดดแยงตา นี่ พุทธสถานที่เพิ่งก่อสร้างใหม่ในวัดภูค่าวนะคะ เป็นปางสมาธินะคะ นี่ สาธุนะคะ มื้อนี้ได้มาทำบุญแล้วก็ท่องเที่ยว เป็นพระพุทธรูปแกะสลักจาก น่าจะเป็นหินทรายนะคะ หน้าตักเท่าใดอันนี้บ่รู้นะคะ ถ้าพี่น้องมีโอกาสมา อยากให้มาอีหลีค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็ได้มาทำบุญ
ฝั่งนี้เห็น เห็นองค์เจดีย์อย่างงามเลยฝั่งทางนี้
ฮะ โอ้ ฟังทางนี้เห็นองค์เจดีย์
แม่นเห็นองค์เจดีย์
นะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องชมองค์เจดีย์
องค์นี้เป็นปาง ปางสมาธิอันนี้
อืม องค์เจดีย์ที่เรา อ่า เข้าไปภายในเมื่อกี้นี้นะคะ ชัดเจนเลยนะคะ ป๊าด กับบรรยากาศ คือมันกว้างแล้วก็ใหญ่แรงนะคะ ด้วยแรงศรัทธานะคะ จากลูกศิษย์ลูกหานำเนาะ แสงแดดแยงตาพี่น้อง <laughs> แดดยังบ่ตก โอ้ ฝั่งทางนี้ อันนี้สิเป็นสี่ สี่ทิศแม่นบ่ค่ะ
แม่น
สี่ทิศนะคะ อีกฝั่งทางนี้ อ่า เดี๋ยวพาพี่น้องย่างชมอ้อมทั้งสี่ทิศเลยนะคะ อันนี้เป็นปางไสยาสน์ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้เป็นปางไสยาสน์ แดดส่องตา อ่า เสียงนก
กะเว้า
<laughs> กาเอ๋ย กาเว้าวอน <laughs> ปางไสยาสน์ทางทิศตะวันตก ค่ะ บอกเลยว่ามื้อนี้เป็นการ เป็นการเที่ยวทำบุญที่คุ้มค่า แล้วก็รู้สึกแบบแฮปปีในชีวิตแรง <laughs> เอาล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ใช้เวลาหนึ่งวันนะคะ กับการเที่ยวทำบุญที่อำเภอสหัสขันธ์นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ พี่น้องเป็นจั่งใดแหน่
เมื่อยคือผมบ่ครับ
กะจิ กะจิเมื่อย เมื่อยคือกันบ่นะคะ
โอ้ย ยิ้มออกวานเต้ายองพู้นแหล้ว
โอ้บ่แม่นเต้ายองพะนะ พี่น้องจั่งใดก็อย่าลืมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแนนวันญาพรหมอลำใจเกินร้อย Official ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแนนวันญาพรหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะคะ